สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
คือก็ต้องบอกศาลเนี่ยเขาเริ่มพิจารณาตั้งแต่ต้นเดือนนี้นี่ผ่านมา20วันแล้วนะ แล้วศาลคิดดูจะ
อืม
เขาเรียกพิจารณาคดีเนี่ยจนถึงปลายเดือนหน้าคุณ <laughs> คิดดูมันเครียดขนาดไหน
อื้อฮือ
และในนั้นเนี่ยมีทนายของ อัยการเนี่ย200คน แล้วก็มีทนายฝั่งของมาดาม5คนแล้วต้องเรียกคนมาสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
6,500 คนนะ
อื้อฮือ
แล้วก็มีผู้ถูกฟ้องเนี่ย85คน ก็ต้องบอกว่าตามที่ผมติดตามเนี่ยนะอัยการเขาก็บอกชัดเจนเลยว่าเนื่องจาก
โอ้โฮ
เขาเรียกนะคดีมันชัดเจนว่ามาดามเนี่ยได้มีการยักยอก เอาเงินของธนาคาร ปล่อยสินเชื่อไปให้กับบริษัทที่ตั้งขึ้นเองพันกว่าแห่งถูกไหมครับแล้วก็เอาเงินสินเชื่อไปใช้กว่า 40,000 ล้านเหรียญคิดเป็น 10% ของนั่น นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเพราะรัฐต้องมานั่งรับใช้เงินมันเป็นหนี้เสียเยอะมากแล้วก็รัฐต้องมานั่งรับใช้เนี่ยเงินฝากคืนประชาชน ทุกบาททุกสตางค์ ใช่ไหมครับสร้างความเสียหายเพราะฉะนั้น ข้อหาแรกคือ การให้สินบน มีคุก20ปี นะครับ
อื้อฮือ
แล้วก็ violate กฎของแบงก์ก็คือการก็ violate กฎของแบงก์อ่ะทำผิดเรื่องเกี่ยวกับธนาคารเนี่ยก็อีก20ปี นะครับ
อืม
แต่ตัวที่สำคัญคือการยักยอกเงิน ประหารชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจาก
อื้อฮือ
3-4 ข้อหาเหล่านี้ให้ประหารชีวิต
โอ้โฮ
แล้วยังไม่พอนะ
อืม
นี่ยัง แล้วเขาบอกว่าคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือคนผู้ตรวจสอบแบงก์ชาติที่เขาไปตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะรับสินบนถูกไหมครับ
อืมอ๋อครับ
แต่เนื่องจากว่าได้มีการคืนสินบน 5.2 ล้านเหรียญให้กับรัฐไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะยิงเป้าเนี่ยก็ให้เป็นติดคุกตลอดชีวิต <laughs> แล้วก็
อือฮึ อืม
<laughs> ฟังแล้วหนาว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผู้บริหาร
อืม
Saigon Commercial Bank นะครับที่มีหลายสิบคนเนี่ย ก็ขอให้ลงโทษเป็นติดคุกตลอดชีวิตทั้งหมด โอ้โห
อื้อฮือ
แล้วมาดามเนี่ยนะก็ต้องบอกตรงนะเขาก็พยายามสู้นะครับเท่าที่ตามข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
จะมาโทษเขาได้ยังไงเขาก็ไม่ได้เป็นชื่อของเขาก็ไม่มีอยู่ในแบงก์ ถูกไหมอนุมัติสินเชื่อเขาก็ไม่อนุมัติ
อืม ครับ
อ้าวเขาก็นี่ผมว่าเขาก็พยายามสู้ถูกจุดอ่ะเพราะเขาก็ไม่มีการอนุมัติจริงๆอ่ะทุกอย่างอยู่ดีก็ไม่ให้เขา แต่อย่างที่บอกในเวียดนามเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคือ หลักฐานก็หลักฐานอ่ะแต่ความเป็นจริงมันก็เป็นความเป็นจริงอะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็สู้กันไปสู้กันมามาดามก็บอกว่าเอางี้แล้วกันขอชดใช้ความเสียหายจะเอา
อืม
asset ที่มีทั้งหมดเนี่ยมาใช้คืนความเสียหาย เพราะนั้นก็ต้องดูกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้รัฐได้ freeze ทรัพย์สินที่เป็นที่ดินของมาดามเนี่ย700กว่าผืนเนี่ย แล้วที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งก็คือมันมีสินเชื่อนะครับ
อืม
ที่ปล่อยให้มาดามเนี่ยโดยแบงก์ต่างชาติเนี่ย เป็นตึก office building ใหม่ที่ฮานอยเลยอะแล้วแบงก์ใหญ่ๆต่างชาติที่ปล่อยกู้กันหลาย
อืม
ๆ แห่งเนี่ย ปล่อยกู้กันไป200กว่าล้านเหรียญใช่ไหมครับ แล้วตึกนั้นเนี่ยก็ไปขาย โดยที่มาดามไม่ยินยอม
อืม
เนี่ย อันนี้ผมต้องจับตามากเลยแล้วขายไปแล้วเอาเงินไปแล้ว
อืม
มาดามบอกให้ยกเลิกการขาย
ครับ
เดี๋ยวมาดามไปขายเองเพราะมาดามจะขายได้พันล้านเหรียญ โอ้โหนี่ผมดูแล้วผม
อืม
กลัวมากเลย ถ้าเกิดการยกเลิก <laughs> ดีลขึ้นมานี่พวกแบงก์เหรอ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ถูกไหมเพราะขายเอาเงินกลับมาหมดแล้วตอนนี้จะยกเลิกดีลแล้วมาดาม
อืม โหดโหด
จะมาขายเองแล้วขายได้พันล้านเหรียญ อย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าต้องจับตาดูแล้วว่ามันจะออกหัวออกก้อยยังไงตัวเนี้ย
อืมอืม อืม โอ้ครับครับเอ๊ะแต่เขาจะตัดสินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่มันประมาณสักช่วงไหนอะครับ
ปลายเดือนสิงเมษาครับ ก็ชัดเจนเลย
อ๋อ อืม อ่ะโอ้ก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นอีกแล้วนะครับว่าทางฝั่งของรัฐบาลเวียดนามเนี่ยก็เอาจริงเอาจังนะครับต่อให้เป็นคนตำแหน่งสูงนะทางการเมืองนะครับต่อให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับร่ำรวยอะไรแค่ไหนยังไงก็ถ้าทำผิดก็โดนเหมือนกัน
ครับแล้วเคสนี้ไม่ใช่เคสอันเดียวนะ
อืม
ช่วงนี้มันเคส
ครับ
ดูโอเลยนะอีกเคสหนึ่ง
มาอีกแล้วฮะ
มีอันนึงก็คือเจ้าของ real estate ชื่อตอนหวังมินเนี่ย
โอ้
คือเคสนี้เป็นจุด
อ่า
trigger point ที่เกิดเมื่อปลายปีที่แล้วเลย ปลายปีก่อนเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเคสนี้ตันหวังมินเนี่ยเป็นคนออกบอลนะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไป bid ที่ดิน ที่ CBD ใหม่ของเวียดนามที่เขต2เนี่ยเขาเรียกว่า เป็น CBD ใหม่อ่ะที่หมื่นตารางเมตรจ่ายพันล้านเหรียญคุณคิดดูตารางเมตรละแสนเหรียญ
อืม
ใช่ไหมแล้วรัฐบาลก็มาสงสัยว่าเอ้บริษัทนี้ทำไมสามารถซื้อได้แพงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็ไปสืบเนี่ยนี่ตัวเนี้ยคือ trigger ที่เกิดการจับทั้งหมดเลยก็คือเขาก็พบว่าไอ้ตันหวังมินเนี่ยไปออกบอลโอ้โหมหาศาลแล้วก็ไปเก็งกำไรที่ดินแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินตามวัตถุประสงค์เนี่ยเขาก็จับทั้งพ่อทั้งลูกมาเลย
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็คือขึ้นศาลคู่ขนานกับตัวนี้เลยแล้วบอกว่า
อืม
มีผู้เสียหายที่ไปถือบอลในของบริษัทนี้6,000 แห่ง โอ้โหนี่ตอนนี้ก็คือเนี่ยเราก็ต้องดูอีกอันนึงว่าเคสนี้จะตัดสินใจยังไง
อืม